ที่ ราชเทวีนะครับจากผู้สื่อข่าวของเราอีกหนึ่งคนนะครับก็คือคุณอาทิตย์บุญรอดสวัสดีครับคุณอาทิตย์ครับ
ครับสถานการณ์พื้นที่จุดสกัดของสอชบริเวณพื้นที่การชุมนุมสี่แยกราชประสงค์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ บริเวณ จุดสกัดแยกราชเทวีก็มีการ ตั้งกองกำลังทหารเพื่อไม่ให้พาหนะแล้วก็ผู้สัญจรเข้าไปในพื้นที่การชุมนุมได้นะครับ
ครับ
ซึ่งมีการพกพาอาวุธนะครับตั้งด่านสกัด ไปยังจุดต่างๆนะครับ ซึ่งในแต่ละจุดต่างๆที่มีการตั้งพื้นที่นั้นเริ่มกันที่จุดที่มีการปะทะเมื่อคืนที่ผ่านมาครับบริเวณแยกศาลาแดงแม้ว่าจะเปิดให้ใช้เส้นทางได้ทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งและขาออกนะครับแต่ก็มีกำลังทหารจำนวนมากเฝ้าระวังสถานการณ์อยู่นะครับโดยเฉพาะที่บริเวณอาคารอื้อจือเหลียงนะครับที่มี
ครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเฝ้าดูการทำงานของเจ้าหน้าที่พร้อมกับสื่อมวลชนบางส่วนด้วยครับแต่ว่าช่วงช่วงที่ผ่านมาก็มีการจุดพลุหรือว่ามีการเข้าควบคุมดูแลของกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่อยู่พอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนบริเวณแยกพญาไทนะครับก็มีกลุ่ม กองกำลังทหารนะครับใช้เครื่องขยายเสียงเพื่อบอกให้กับประชาชนที่ผ่านไปแถวนั้นนะครับให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับเพื่อเข้าสู่บริเวณจุดพื้นที่เสี่ยงนะครับซึ่งมีการประกาศของสช.เมื่อคืนวานที่ผ่านมาครับส่วนพื้นที่รอบๆราชประสงค์ในส่วนของ จุดตรวจตรงแยกวิทยุก็มีการปิดเส้นทางเข้าออกทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ ส่วนพื้นที่สวนลุมพินีแล้วก็สีลมก็มีการปิด ร้านค้าหรือว่าผู้ประกอบการต่างๆก็มีแล้วก็หยุดทำการหนึ่งวันนะครับในวันนี้
ครับ คุณอาทิตย์ครับตอนนี้ถือได้ว่าการจราจรบริเวณนั้นค่อนข้างติดขัดหรือว่ายังสามารถเคลื่อนตัวได้ครับ
การจราจรส่วนใหญ่นั้นจะเปิดให้ ใช้เส้นทางเพียงแค่ฝั่งเดียวนะครับคือว่า ใช้แค่ช่องทางเดียวในการที่จะสัญจรได้นะครับก็ค่อนข้างติดพอสมควรครับแต่ว่า
ครับ
ประชาชนส่วนใหญ่นั้นก็จะติดตามข่าวสารทางสถานีโทรทัศน์อยู่แล้วนะครับก็หลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางไปนะครับ
เท่าที่สังเกตนี่มีกลุ่มผู้ชุมนุมพยายามเข้าไปในพื้นที่มากขึ้นไหมครับ
ในการเข้าสู่พื้นที่นั้นค่อนข้างจะเป็นไปด้วยความลำบากนะครับซึ่ง การตั้งจุดสกัดของสอชนั้นก็เข้มงวดพอสมควรนะครับมีการ แสดงต้องแสดงบัตรประชาชนนะครับหรือว่าบัตรพนักงานหากมีกิจธุระจำเป็นต้องเข้าไปในพื้นที่บริเวณแยกสี่แยกราชประสงค์ครับ
แต่ว่าประชาชนทั่วไปที่จะเข้าไปทำธุระแถวนั้นยังสามารถเข้าไปได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องมีการตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกับกลุ่มผู้ชุมนุมทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพื่อป้องกันการเข้าไปสร้างสถานการณ์นะครับของกลุ่มที่ไม่หวังดีนะครับผม
ครับขอบคุณคุณอาทิตย์ครับ
ครับสวัสดีครับ